อุ๊ยหนึ่งจักรวาลฟาดแคปชั่นเด็ดสื่อถึงใครอ่านแล้วต้องมีสะดุ้ง ยอมรับค่ะว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น และขอโทษเหตุการณ์จากความผิดพลาดของตัวเอง ยืนยันว่าจะระมัดระวังการแสดงออกให้ดีกว่านี้สำหรับโปรดิวเซอร์ดนตรีชื่อหนึ่ง อย่างหนึ่งจักรวาลกับคลิปหยอกล้อลูกสาวที่ทำไปเพราะว่าความรักความหมั่นเคี้ยว แต่กลับกลายเป็นประเด็นดราม่าถูกสังคมโจมตีวิพากษ์วิจารณ์ทำให้เกิดแฮชแท็กหนึ่งจักรวาลทะยานขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของทวิตเตอร์ข้ามวันข้ามคืนกันเลยล่ะค่ะ และล่าสุดหนึ่งจักรวาลก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งโพสต์ภาพทานกาแฟชิลๆแต่แคปชั่นชวนเอ๊ะที่ระบุว่าไม่มีใครตัดสินชีวิตเราเรารู้ดีไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบหรอก ก่อนที่จะชี้นิ้วตัดสินใครแน่ใจนะคะว่านิ้วนั้นสะอาดจริงทำเอาชาวเน็ตแห่กันกดไลค์คอมเมนต์กันสนั่นจะสื่อถึงใครหรือเปล่าพออ่านแล้วก็เฉียบคมนะเหมือนมีดโกนเลยแหละค่ะ